เขาไม่ช่วยมึงอะไอ้บ๊อบ รอเหรอรอส่งโรงพยาบาลเหรอบ๊อบ ไม่ได้ยินวะ รอส่งโรงพยาบาลนะน้อง เอาเหรอโอ้เยี่ยโหดกันเกิน เสียงไม่ค่อยได้ยินเลยวะ เบา เสียงเบาแสดงว่าเปิดกระซิบไปเลย ว่าจริงๆเราต้องลงไปยุ่งแล้วนะเว้ยไอ้เหี้ยจริงๆ ถ้าไม่ทำเหี้ยอะไรเนี่ยผมมองว่าไม่ดีแล้วนะเนี่ย อันเนี้ย กูว่ากูลงไปเสือกดีไหมวะไอ้เหี้ย
มึงไปหยุดสงครามแล้วครับ
กูว่าลงไปเสือกดีกว่าปะไอ้เหี้ยมันเล่นกันน่าเบื่อเกินเว้ยไอ้เหี้ย
กี่เดือนแล้วอ่ะเป็นเดือนแล้ว
แต่เขาไม่เขาไม่อุ้มเขาไม่อุ้มกันเลยครับเขาตีทิ้งอย่างเดียว
เป็นเดือนแล้วอ่ะ มันน่าเบื่อเกินไปว่ะไอ้เหี้ยมันมันตีกันมันมันไม่ได้มีความสนุกแล้วไอ้เหี้ยมันตีกันเอาตายแล้วเนี่ย กูปล่อยกูกูตอนแรกกูปล่อยเพื่อมันจะจบไงไอ้เหี้ยเดือนหนึ่งอาจจะจบเนี่ยเล่นกันหนักๆแต่นี่คือเล่นกันแบบว่าไอ้เหี้ยมัน มันไม่ใช่เกมแล้วอ่ะไอ้สัตว์
จริงครับลุง
มึงเรียกเรียวผ่านมาดิกับดีจีเรียกมาหากูที่นี่เด้ เบสจะยอมเหรอมันต้องคุยกันอะมันต้องคุยกันอะว่ามึงจะตีเอาอะไรกันตอนเนี้ยคือมึงจะตีเอาอะไรกัน มันต้องคุยอะมันต้องมีเหตุผลที่ที่เราจะคุยกันเว้ยตอนเนี้ยผมผมมองว่าอย่างนั้นนะผมไม่ได้
หมายถึงไง
มีใครเรียกให้ลุงยัง
ไร้เหตุผลนะว่า กูกูจะเข้าไปเสือกอันเนี้ยผมรอผมรอแล้วนะอันนี้ต้องต้องอธิบายก่อนว่าผมมารอแล้วนะผมไม่ได้ยุ่งเลยนะทุกคนก็รู้เนี่ยเดือนเป็นเดือนแล้วผมไม่ได้ยุ่งกับน้องมันเลยนะผมพยายามไม่ยุ่งโอเคมันเป็น story ของมึงกูไม่ขอเกี่ยวข้องแต่เนี่ยมันมันนานเกินไปมันนานเกินไปแล้วมันไม่จบกันสักทีอ่ะไอ้ที่มันเป็นเดือนแล้วอ่ะมันเป็นเดือนแล้วอันเนี้ยก็อยากรู้เหตุผลไงว่าเฮ้ยทำไมมึงจะเล่นกันแบบไหนมึงจะเล่นกันไม่มีวันจบเลยใช่ไหม
อ่า ครับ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 
คือมึงจะเล่นกันไม่มีวันจบเลยเหรอ หรือว่ามึงจะตีเอาพังหรือว่ามึงจะให้บ๊อบยุบแก๊งแล้วก็เลิกเล่นหรือยังไงหรือจะให้มันหายไปคือมึงต้องมีเหตุผลของมึงเว้ยซึ่งอีกฝ่ายหนึ่งมันยอมแล้วมันยอมที่จะจ่ายจบแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวบอก บอกลุงกี้เนี่ยลุงไม่อยู่ใกล้ ลุงสวัสดีครับลุง
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
ลุงเนี่ย
เฮ้ยมึงจะยิงกันทำควยอะไรเนี่ยไอ้เหี้ย
ลุงสวัสดีครับ
มึงเห็นกูไหมเนี่ยกูเรียกมาคุยเนี่ย เฮ้ยมึงเอามันดิมึงเอามาให้หมดดิมึงเอามาให้หมดดิมึงเอามาให้หมดดิ
เฮ้ยเลี้ยวผ่านอยู่ตีดิเฮ้ยอยู่ตีอยู่ตีเลี้ยวผ่านอยู่ตีดิ
มึงเอามาให้หมดดิไอ้สัตว์ มึงแทงมันดิมึงแทงมันดิมึงแทงมันมาดิ ไอ้เหี้ยกูเรียกมาคุยเนี่ยไอ้สัตว์ ชุบมันดิชุบมันดิมันอาจจะใจเย็นขึ้นชุบมันดิ มาคุยกันหน่อยดิทั้งเรียวผ่านทั้งดีจีมีใครคุยคุยได้ปะ
ผมคุยได้ครับผมคุยได้อันนี้เมื่อกี้นี้พี่เรียกคุยผมเหรอ
แล้วเรียวผ่านมีใครคุยได้ปะ ใช่กูเรียกพวกมึงอะเรียกมาหมดเลย
ผมยังไม่ผมยังไม่รู้เรื่องเลยเลยพี่ผมโดนลูปอยู่
ครับเดี๋ยวผมเรียกเวทให้ เวทเวทมาไหนเวท โตป้าอยู่ไหมเนี่ยลุงลุงเรียกป้า โตป้า
เออ
เขาไปไหนวะมอด มึง
แล้วก็ก็คุยก่อนก็ได้คุยก่อนก็ได้เวทไม่อยู่อะ
มึงมึงคุยหน่อย
เวทไม่น่าอยู่ครับลุง
พี่เวทเหม่ออยู่ครับ
คุยก่อนก็ได้
แล้วมีคุยใครคุยได้ไหม
เนี่ยคุยได้หมดครับลุง
อ่ะกูถามมึงหน่อยเดี๋ยวอ่ะสองสองแก๊งเนี่ยอ่ะ ไอ้เหี้ยมึงมึงตีกันเป็นเดือนละ มึงเนี่ย Leopard ซึ่งไอ้บ๊อบเนี่ยน่าจะยอมถูกต้องไหมไอ้บ๊อบมึงยอมใช่ไหม
ใช่ครับผมผมขอจบไปแล้ว
อ่ะเขาขอจบไปแล้วแล้วทีเนี้ย Leopard เนี่ยมึงต้องการอะไรมึงต้องการอะไรจากจากพวกมันตอนเนี้ยคือซึ่งไม่จบสักทีหนึ่งเนี่ย อันนี้กูถามหน่อยว่ามึงตีกันเอาตายเกินอ่ะ กูไม่อยากให้มันเกิดขึ้นแบบนั้นอ่ะกูขอเหตุผลละกันขอฟังเหตุผลละกัน
อันนี้ต้องถามเวทเลยครับเวทเวทไม่ให้ครับเวทไม่ให้ยอม
เขาพี่เวทเขาไม่ให้จบอ่ะพี่
อ่ามึงก็ต้องไปเรียกมันมาถ้าอย่างนั้นนะว่าทำไมเพราะอะไร
เขาไปไหนไม่รู้อะพี่เห็นเขาบอกว่าที่เขาว่าไม่จบให้เขาเล่นเรื่อยๆอะ
อืม ซึ่งตอนเนี้ยกูมองว่ามันมันไม่ไม่ได้ส่งผลดีเลยอ่ะ มันมันส่งผลเสียอย่างเดียวอ่ะตอนเนี้ย ซึ่งอีกฝ่ายหนึ่งมันมันขอยอมจบแล้วอ่ะแต่พวกมึงจะกดให้มันแก๊งแตกอย่างเงี้ย หรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่งซึ่งกูกูก็ ไม่อยากให้เกิดขึ้นอ่ะ แล้วถ้าเป็นแก๊งอื่นถ้าไม่ใช่พวกไอ้บ๊อบอย่างเงี้ยแล้วมึงไปทำกับแก๊งอื่นอ่ะให้พวกกูทำไงวะถ้าอย่างเงี้ย กูกูคือหัวเมืองนะเว้ยตอนเนี้ย ถ้าพวกมึงชนะพวกกูโอเคมึงทำได้เต็มที่เลยมึงคือหัวเมืองแต่ตอนเนี้ยมันมันคือกูไง มันคือแก๊งกูอะ ตอนแรกกูก็ไม่ได้ยุ่งเลยนะเว้ยกูเห็นมึงตีกันโอเคกูไม่อยากยุ่งแต่อันเนี้ยมันมันมันเล่นกันเอาตายเกินไปอ่ะมันกดกันให้แตกอ่ะ ซึ่งไอ้บ๊อบอะกูกูมั่นใจว่ามันไม่แตกอยู่ละ แต่กูว่า มันต้องมีเหตุผลนะว่ามึงตีกันเพราะอะไรไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบปล้น power stone มึงใช่ไหมโอเคมึงเรียกเงินสูงได้กูกูอนุญาตให้มึงเรียกได้แต่ ต้องต้องไม่เวอร์เกินไปอ่ะซึ่งพวกไอ้บ๊อบต้องจ่ายไหวอ่ะกูอยากให้มันจบอ่ะ เราค่อยไปเล่นกันรอบหน้าดีกว่าตอนนี้มันมันมันยี่สิบต่อแปดอ่ะ
เข้าใจครับลุงแต่ว่า
อืม
การ แบบเขาบอกว่าเขายอมแต่ว่าการกระทำเขามันเหมือนไม่ได้ยอมพวกผมหรืออะไรประมาณนั้นนะพี่เวทเขาเลยแบบว่าไม่ได้อยากจบครับ
อืม อืม
ไม่ไม่ไม่ยอมหมายความว่าไงครับขออธิบายหน่อยที่ผมไม่ยอม
ก็ ก็มัน มันก็เหมือนไม่ได้ยอมหรืออะไรเลยนะครับ
มึงจะให้มันทำยังไงเรา
แต่วันนั้นวันนั้นผมไปขอจบแล้วนะผมบอกว่าผมขอจบได้ไหมเขาบอกไม่ให้
ถ้าที่พี่เวทขอไม่จบก็เพราะว่าการเหมือนเหมือนแบบว่าไม่ได้ยอมอยู่แล้วอะ
ยอมนี่คือต้องยอมยังไงครับ
อืม มึงต้องให้มันคุกเข่าหรือไงเฮีย
ต้องต้องถามจากพี่เวทนะครับว่าเขาต้องการยังไงแต่ว่าพี่เวทเขาบอกมาประมาณแบบว่า
มึงพยายามไปเรียกไอ้จุกหรือว่าไอ้พัดหรือว่าใครก็ได้ที่เป็นหัว
เขาไม่ได้ยอมหรืออะไรอะ
ขอ
หัวมาคุยอะ
ผมว่าขอจบมันก็คือการยอมแล้วครับอันนี้
หัว
ผมไม่อยากสู้ต่อแล้วอะ
หัวสี่คนไม่อยู่เลยครับลุง
อ่ะแล้วพวกมึงตัดสินใจก็ได้ไหมตอนเนี้ย
ไม่ได้เลยครับลง
ไม่แบบตัดสินใจไม่ได้ครับแต่ว่าคุยอะไรไว้ได้อยู่ครับ
รอต้องรอเวทอะ
ซึ่งตอนเนี้ยมันมันรู้สึกกูรู้สึกว่ามันคือกูถามจริงๆเลยมันจะสู้พวกมึงได้ยังไงมันไม่มีภาพเลยนะไม่มีภาพสักนิดเลยที่มันจะสู้พวกมึงได้ตอนเนี้ย ซึ่งมันรู้อยู่แก่ใจแล้วอะ คือการที่มันขอจบเนี่ยมันยอมเนี่ยแสดงว่ามันก็รู้แล้วเว้ยว่ามันสู้พวกมึงไม่ได้ มึงสั่งสอนมันแค่นี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วมั้งไอ้เหี้ยเดือนเดียวเนี่ย มันก็ได้รู้แล้วเนี่ยว่ามันเล่นกับพวกมึงไม่มีวันจบแน่เนี่ย ถ้ามึงจะเล่นกันใหม่มึงไปรอไอ้นี่ดีกว่าไหมรอให้มันขึ้นแก๊งมาเจอพวกมึงใหม่ไหมจะได้รู้ตัดสินว่าใครกันแน่ไอ้เหี้ยที่แพ้หรือชนะ จริงๆกันแน่ตอนเนี้ยมันมันไม่รู้มันมันรู้อยู่แล้วอะไม่เล่นก็รู้อะ ตอนนี้มันตีกันเอาพังอะ ถ้าไม่ใช่ดีจีเนี่ยกูบอกเลยแก๊กแตกไปแล้วนะ ไปแล้วนะเนี่ยบอกใคร ถ้าไม่ใช่ดีจีเนี่ย
เขาลุงเข้าใจฝั่งเข้าใจลุงอยู่ครับ
ถ้าไม่ใช่ดีจีนี่ไปแล้วเนี่ยนะ
แต่ว่าฝั่งผมเขา ไม่รู้ว่าเขาไม่ไอ้แบบว่าอย่างที่ผมบอกครับ
เขาเลือกที่จะเปิดด้วยครับลุง
อืม
เลือกที่จะมาเปิดแก๊ง่
ใช
เอามันก็ยอมมันมันก็ขอมึงแล้วเนี่ยมันก็จะขอมึงแล้วเนี่ยมันก็ขอยอมจบแล้วเนี่ยมึงจะเล่นกันไม่มีวันจบหรือไงมึงเล่นกับกูดีกว่าไหมแบบไม่มีวันจบกูเล่นกับพวกมึงได้นะ
ทั้งที่รู้ว่าเขาไม่ไหวอ่ะ
จริงๆ แบบไม่มีวันจบอ่ะ มันจะได้สูสีกันหน่อยเนี่ยยี่สิบยี่สิบอันนี้มันแปดต่อยี่สิบแบบมันจะเล่นยังไงวะ มึงก็เรียกมันดิเนี่ยมึงจะเรียกเท่าไหร่อ่ะสิบล้านไหม ที่มันปล้นมึงไปอ่ะเป็นมูลค่าเท่าไหร่มึงเรียกมันไปเลย มึงเรียกมันไปหนักๆก็ได้ตอนเนี้ยให้มันให้มันเพื่อจบอะแล้วก็ไปเล่นกับกฎใหม่ดีกว่า แต่ถ้าระหว่างนี้ถ้าหัวไม่บาก็หยุดตีกันไปก่อนจนกว่าหัวจะบา แค่นั้นเลย นั้นมันก็รับเลือกกันไว้อะหยุดตีกันไปก่อนจนกว่าหัวจะมาว่าจะยังไง ก็ลองไปคิดกันดูว่ามึงอะ
ถ้าและแล้วถ้าแล้วถ้าพวกผม เรียก ได้เท่าไหร่อะครับลุง
เอามึงก็เรียกดีกับมูลค่าที่มึงเสียไปมึงเสียไปเท่าไหร่
เอาตามที่ลุงว่าเลยก็ได้ไหมครับสิบล้านอ่ะ
เฮ้ยผมครอบครัวนะ
สิบล้าน ก็ถือว่าไม่เยอะหรอกบ๊อบไอ้เหี้ยจะจ่ายไปเถอะ
ผมไม่มีผมผมไม่มีนะพี่นี่
จะได้ไม่ แล้วผ่อนได้ไหมถ้าอย่างนั้นอ่ะ
ก็ผมเห็นเขามีของขึ้นมาเรื่อยๆเลยครับ
ผมมีกันแปดคนนะครับผมก็ปามันอะ
ไม่ได้ไม่ได้ตีกับพวกผมทุกวันเลยเนี่ยไม่ได้ตีตลอดเวลาด้วย
เออฝั่งนี้มันก็ยอมให้แล้วแน่ๆบ๊อบสิบล้าน
สิบล้านไม่มีอะพี่ประมาณสักสี่ล้านถึงสามล้านได้ไหม
ผ่อนจ่ายได้ไหมล่ะ
ผ่อนจ่ายแล้วประมาณสัก สองอาทิตย์ครับ
เออสองอาทิตย์ สิบล้านอ่ะกูช่วยได้แต่กูกูไม่อยากยุ่งไง กูยุ่งไม่ได้กูไม่ขอยุ่งเรื่องเรื่องช่วยจ่ายแล้วกัน
ผ่อนจ่ายสองอาทิตย์สิบล้านแล้วครับ
อืม
ผมขอคุยกันก่อนได้ไหมครับถ้าถ้าผ่อนจ่ายสอง
ก็ตอน อ่าได้ก็ตอนนี้มันมีมันมีอยู่สี่ล้านมันก็ได้สี่ล้านเลยอีกหกล้านก็อีกสองอาทิตย์ค่อยค่อยค่อยเอาถ้าอย่างนั้นนะ แต่ว่าสัญญา
คนในแก๊งไม่มีเลยเหรอครับแบบ เอาวางหกก่อนได้ไหมครับถ้างั้นอะหรือวางห้าได้ไหมครับครึ่งหนึ่ง
เออครึ่งหนึ่งวางห้าแล้วก็สัญญานี้ขอขอขอต้องจ่ายก่อนที่สมมุติมึงไปครึ่งแก๊งมาแล้วมึงบิดเขาไม่เอานะไอ้บ๊อบ กูทันเหลี่ยมมึงนะไอ้สัตว์ มึงต้องอันนี้คือสัจจะนะอันนี้มาช่วยคุยแล้วนะสิบล้านอ่ะกูว่าไม่น่าเกลียดหรอก
ไม่เดี๋ยวผมเอาเอาเอารถค้ำไปกับพี่ก่อนได้ไหม
ไอ้เหี้ย เอาคันไหนอ่ะมูลค่าเท่าไหร่อ่ะ
รถรถห้าร้อยโลอ่ะห้าร้อยโลอ่ะ
ห้าร้อยโลมันกี่ล้าน
ห้าร้อยโล ตอนนี้ก็เห็นรับอยู่หกล้านอ่ะ
เออก็ได้นะ
ค้ำไปกับพี่ก่อนนะว่าแบบว่าผมว่าแบบผ่อนจ่าย
งั้นห้าร้อยโลกูรับซื้อห้าล้าน เอาไหมถ้าอย่างนั้นน่ะ
อีกสักครู่ ระบบทำลายยานพาหนะ
อ่ะอย่าอย่าพึ่งก่อนนะพี่
งั้น
อัตโนมัติจะ
ผมอยากได้
ก็มาจำที่กูมาถ้าอย่างนั้นน่ะเอารถมาเอาเงินไป
ทำงาน ขอให้ผู้เล่นทุกท่านอยู่บน
อ่ารถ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 จำ
เออแล้วมึงก็เอาเงิน
พาหนะของตัว
ไปที่พี่
ให้เขา
เองด้วยค่ะ
ได้ได้ครับได้
แล้วก็สัญญาตามนี้นะไอ้บ๊อบถ้าถ้ามึงผิดสัญญากูกระทืบมึงนะ
ได้ครับได้
คือมึงต้องจ่ายก่อนที่มึงจะไปซื้อเรื่องเล่นกับเขาใหม่นะถ้ามึงไปขึ้นแกงแล้วไงมึงก็ต้องจ่ายก่อน
ได้ครับได้
โอเค ตามนั้นไหมเรียวผาด
ครับลุง
ครับครับเอาห้าล้านก่อนได้แล้วก็ผ่อนอีกห้าก็ได้ครับ
อืม กูกูบอกมึงก่อนนะว่ากูไม่ได้มาหักหน้ามึงนะแต่กูกูต้องต้องลงมาจริงๆว่ะอันนี้มึงเข้าใจไหมใช่ไหมเพราะว่า
เข้าใจครับลุงเข้าใจครับ
ไอ้เหี้ยมันมันตีกันมันมันเอาตายอ่ะซึ่งมันไม่มีวันจบอ่ะ กูไม่อยากให้ให้เมืองมัน มันมันเหมือนการตีกันแบบยุคเก่าเลยอะไอ้เหี้ยตีกันไล่อ่ะชนะชนะคือคนอยู่ต่ออะคนแพ้คือไปอ่ะมันไม่อยากให้เป็นแบบนั้นนะเว้ยเข้าใจนะ
ครับครับ
โอเคไอ้บ๊อบเอารถมา
ได้ครับได้ได้
เอ้ยใครมีตังค์ห้าล้านมาจ่ายแทนกูก่อนดิใส่กูไม่มีตังค์ไอ้จิ๋วดิ
ผมผมมีครับผมมีผมมีครับ
เอารถให้พี่จิ๋วนะ
รถรถที่ผมครับ
อ่า
อ่าผมเลขหนึ่งเก้าห้าพี่บ๊อบ
จับจับเวลาไอ้วันวันที่ห้ามันต้องจ่ายอีกสองอาทิตย์มึงไอ้นี่ไปด้วยนะจิ๋วว่า
หนึ่งเก้าห้า
พี่บ๊อบเลขอะไรครับ
มันต้องจ่ายเขาอีกห้าล้าน
ให้ให้เขาเลยครับพี่
พี่บ๊อบโอนเองดีกว่าพี่พี่บ๊อบโอนเองดีกว่า
ให้พี่พี่พี่โอนเลยมันจะได้แบบว่าเป็นสลิปพี่ด้วยพี่จะได้เป็นกลาง
อ่าโอเคครับอ่าเรียวผ่านเลขอะไรครับ
เดี๋ยวเขาบอกว่าผมไม่โอน
หนึ่งห้าห้าครับพี่
ยาอ่อน
เรียบร้อยครับผมห้าล้าน
ขอบคุณครับพี่
โอเคมึงก็ตอนนี้เรียวผ่ายก็ไปรับ
ครับ
protect เดี๋ยวไปรับ protect แล้วก็ไปรับ
แล้วอีกห้าล้านนี่เขาจะจ่ายให้ผมวันไหนครับ
อ่า
อีกกี่นับอีกกี่อาทิตย์
ไม่เกินวันที่
อาทิตย์หนึ่ง
มาวันวันไหนบ๊อบมึงให้เขาวันที่แน่นอนได้ปะ
ยี่สิบนะครับสองอาทิตย์สองอาทิตย์
ห้าล้านนะครับ
มึงก็จ่ายก่อนสิถ้ามึงมีเงินน่ะ
ห้าล้านมันสองอาทิตย์เลยครับ
มึงจะ มึงจะ
ไม่ผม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 ไม่ก็สิบล้านเนี่ยครับผมก็ต้องหาสิบล้านไงอันนี้ผมแค่จ่ายก่อนล่วงหน้าห้าล้านถูกไหม
สิบล้านก็สองอาทิตย์ไม่ใช่ครับ
เอางี้เอางี้ไหม มึงจ่ายเขาในอาทิตย์เดียวแล้วก็อีกห้าล้านค่อยมาจ่ายกูทีหลังก็ได้กูให้มึงสองอาทิตย์ ง่ายกว่า
อ่าได้ครับได้ได้
อ่าโอเคตามนั้นหนึ่งอาทิตย์
งั้นเดี๋ยวผมอ่าจ่ายให้พี่จิ๋วได้ไหมให้จ่ายให้พี่จิ๋วห้าล้านแล้ว
อ่าแล้วก็เดี๋ยวไอ้จิ๋วไปโอนให้
โอนโอนให้ Leopard อีกทีนึง
ได้ได้
อ่าโอเค
อ่าโอเคครับเพราะว่ามันจะได้แบบเป็นหลักฐาน
เอาเอาเอาอย่างนี้ไหมเดี๋ยวพี่บ๊อบเอาที่ผมไปสิบเลยก็ได้แล้วพี่บอกมาผ่อนผมทีเดียวเอาไหมอย่างนั้นอ่ะ
อ่างั้นก็ได้
ได้ครับพี่ก็ได้ก็ได้อย่างเงี้ยก็ได้ครับพี่
อ่าโอเค ได้ครับ
ไม่คิดดอกห้าแสนนะ
พี่มอดลดลดไป
ฮะเอออย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นไม่ไม่เอาแล้วครับเขาเอาที่หลังก็ได้ถ้าถ้าคิดดอก
ได้ครับลุง
อ่าคิดดอกคิดดอกไอ้จิ๋วไม่ได้เราให้ฟรีแบบนี้ไม่ได้มันมันมันการช่วย
โอเคอย่างนั้น
อ่าคิดดอกห้าแสนครับตามลุงเลยพี่บ๊อบ
ดีจี
อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นเอาเอาตามนี้ก็ได้ครับ
อ่าก็อาทิตย์หนึ่ง
อาจจะหนึ่ง
มาจ่ายเขาอีกห้าล้านโอเคตามนั้นแล้วก็ไปไปคุยกับ
อ่า
ที ซี เลยไปคุยกับ support เลย แล้วก็ไปรับ
ได้ครับได้
protect กันแล้วเขาเขาน่าจะมีเยียวยาป่ะไปดูดิว่าเขามีเยียวยาป่ะไปไปแยกย้ายได้เลย thank you มากเรียวผ่านดีจีเจอกัน
ครับครับ
เอ้ยเจเวน
พี่วินพี่ใครรถไปดิ
รับแล้ว
จริงๆไม่อยากยุ่งเลยว่ะอันนี้ผมอะไม่อยากยุ่งเลยเฮียยิ่งเป็นคนรู้จักกันยิ่งไม่อยากยุ่งเลยไอ้เฮีย เชื่อผมเลยเดี๋ยวต้องมีอีกฝ่ายหนึ่งที่ไม่ชอบผมอะจริงๆแต่แม่งไม่ได้ว่ะ ไม่ได้ว่ะ ช่างช่างแม่งนะ มันมันนานเกินอะตอนแรกผมก็ไม่ได้ยุ่งตอนที่มีเรื่องกันอะผมไม่ยุ่งเลยผมไม่ยุ่งเลยปล่อย ให้มันตีกันแต่อันนี้มันผมรู้สึกว่าแม่ง แม่งจะทำให้พังกันไปข้างหนึ่งอะมันผมมองว่าแม่ง มันมันไม่ดีอะมันไม่ดีอะ
เราสามารถเติมแม็กบนรถได้
มันไม่ดีอ่ะผมก็รู้หรอกว่าไอ้บ๊อบถ้าถ้าพูดตรงๆนะถ้าเป็นแก๊งอื่นเนี่ยผมเข้าไปนานแล้วนะถ้าเป็นแก๊งอื่นอ่ะผมถ้าผมรู้ว่าผมเข้าไปนานแล้วนะเว้ยแต่เนี่ยไอ้เหี้ยผมรู้อ่ะผมรู้ว่าไอ้เหี้ยนี่แม่งไอ้เหี้ยบ๊อบน่าจะทนตีนอยู่แล้วน่าจะไม่เป็นเหี้ยอะไรหรอกก็ปล่อยแม่งเล่นกันไปก่อนดิไอ้เวทก็น่าจะทนตีนฝั่งไอ้บ๊อบเหมือนกันนะแม่งก็ สุดกันทั้งคู่อ่ะก็ปล่อยแม่งไปแต่นี่แม่งผ่านไปแล้วเดือนกว่าไอ้เหี้ยกูไปปีใหม่แล้วปีหน้าแม่งยังไม่หยุดอีกไอ้สัตว์ ถ้าเป็นแก๊งเล็กๆอ่ะแก๊งอื่นอ่ะผมเข้าไปนานแล้ว แม่งตีกันเหมือนไล่กันอ่ะไม่อยากให้มันเกิดขึ้นครับ แต่อันนี้มันได้ไปสิบล้านมันก็ถือว่าเยอะแล้วนะมันผมมองว่าฝั่งไอเวสก็น่าจะโอเคนะสิบล้านอ่ะมันเยอะมากนะเอาจริงๆในบัญชีผมยังมีแค่ล้านเดียวเลยสัส ไอ้เหี้ย เยอะนะสิบล้านอ่ะไอ้เหี้ยบ๊อบอะจ่ายเจ็บจัดแต่ไอ้บ๊อบอะมันง่ายเว้ยผมคุยกับไอ้บ๊อบอะไอ้บ๊อบมันง่ายแต่ผมรู้สึกว่าผมคุยกับไอ้เวสอะมันยากเว้ยเอาจริงๆผมรู้สึกว่าผมคุยกับไอ้บ๊อบอะง่ายมากอะไรก็ได้ครับพี่ได้ครับไอ้เหี้ยเวสนี่มันคุยยากหน่อยวะ คุยยากว่ะน้องแม่งเป็นคนที่คุยยากว่ะ ดีแล้วที่เวสมันไม่มาจริงๆไอ้เหี้ยมาทีไรใจอ่อนกับแม่งทุกครั้งอ่ะ ดีแล้วที่เป็นน้องๆมันมาคุยแทนอ่ะ โชคดีอยู่ที่มันไม่มา คนอื่นคุยง่ายหมดแต่เหี้ยเวทอะคุยยากอยู่คนเดียวสำหรับผมอะ ไปไปแยกย้ายไปทำงานแก๊งไป ไปดูอีกดิเหี้ยใครตีกันพังอีกแจ้งกูด้วยแล้วกันเดี๋ยวกูลงไปเสือกด้วยไป
ไป ต้นไปไปแยกย้ายขึ้นอาวุธไป
ไปไปขึ้นอาวุธ
พี่มาดีจะตีปืนให้ผมเหรอ
ไอ้เนิร์ด
ปืนปืนปืนบวกเยอะมันยิงไกลใช่ป่ะ มันเพิ่มอะไรบ้างวะ
เพิ่มระยะเพิ่ม
เพิ่มระยะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยแป๊บนึง
อันเก่าก็ไกลมากอะนะ
ถ้าบวกสามก็จะได้หกสิบนัด
แล้วก็เพิ่ม power